มาตอนที่แกรนด์สปอร์ตครับเปิดตัวชุดแข่งขันวอลเลย์บอลทีมชาติไทยปี 2025 ภายใต้แนวคิด Unstoppable Faith ศรัทธาที่ไม่อาจหยุดยั้ง นายทิติพฤกษอุ่มครับรองประธานอำนวยการบริษัทเครือแกรนด์สปอร์ตเปิดเผยว่าแกรนด์สปอร์ตได้เปิดตัวชุดแข่งขันวอลเลย์บอลทีมชาติไทยปี 2025 ภายใต้แนวคิด Unstoppable Faith ศรัทธาที่ไม่อาจหยุดยั้ง ซึ่งที่มาของแรงบันดาลใจครับในการออกแบบชุดวอลเลย์บอลในปีนี้ก็คือเรื่องของศรัทธาหรือว่า Unstoppable Faith และสิ่งที่นำมาเป็นสัญลักษณ์แทนความศรัทธาความเชื่อมั่นก็คือควันครับที่ลอยขึ้นอย่างทรงพลัง และหลอมรวมพวกเราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกันเปรียบเสมือนแรงศรัทธาที่ผลักดันให้ทีมเนี่ยก้าวข้ามทุกอุปสรรคบนสนามในทุกการแข่งขัน ให้โลกได้เห็นว่าเมื่อศรัทธายังอยู่ใครก็หยุดเราไม่ได้ รองประธานอำนวยการบริษัทเครือแกรนด์สปอร์ตกล่าวอีกว่าการออกแบบลวดลายของควันมีการจัดวางให้อยู่ในตำแหน่งที่ดูแล้วเหมาะสมที่กำลังลอยขึ้นด้านข้างลำตัวทั้งด้านหน้าและด้านหลังใช้เทคนิคการไล่เฉดสีสลับ2เฉด เพิ่มความสวยงามแต่ดูแข็งแกร่งและดุดัน บนหน้าอกด้านขวามีโลโก้แกรนด์สปอร์ตครับส่วนหน้าอกด้านซ้ายเป็นธงชาติไทย 3D Glitter มีความคมชัดเงางามมีผิวสัมผัสที่สวยงามและทนทาน ทรงเสื้อก็จะเป็นทรงกระชับเข้ารูปนะครับสำหรับผู้หญิงเสริมผ้าตาข่ายด้านข้างคอเป็น V-neck ทอแบบใหม่นะครับเนื้อผ้าเป็น Microlite Recycle ผลิตจากเส้นใยขวดพลาสติกรีไซเคิลในอัตราส่วน 6 ขวดต่อเสื้อ 1 ตัวเป็นการลดขยะและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับมี anti-bacterial นะครับลดการเกิดกลิ่นอับชื้นส่วนสีเนี่ยก็มีทั้งหมด4สีด้วยกันครับคือสีน้ำเงินสีแดงสีขาวและสีดำ
ซึ่งนอกจากชุดแข่งขันนะครับทาง Grand Sport เนี่ยยังมีเซ็ตชุดเดินทางครับไม่ว่าจะเป็นชุดวอร์มเสื้อลำลอง oversize สำหรับแฟนคลับทั้งแฟนชายและก็หญิงนะครับรวมถึงกล่องสุ่มที่ตั้งใจทำมาเพื่อเป็นสีสันของกีฬาวอลเลย์บอลนะฮะช่วงนี้กระแสกำลังมา
ครับ
ขณะที่โค้ชออสครับ เกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็ออกมากล่าวว่ารู้สึกภาคภูมิใจอย่างมากนะครับที่ได้กลับมาทำหน้าที่รับใช้ชาติเป็นผู้ฝึกสอนอีกครั้งหนึ่งสำหรับการฝึกซ้อมของนักกีฬาเนี่ยจะเน้นพัฒนาคุณภาพทั้ง4ด้านประกอบไปด้วยคุณภาพด้านร่างกายครับต้องมีความแข็งแรงมีความเร็วมีพละกำลังและความทนทาน 2 คือคุณภาพทางจิตใจครับจัดการกับความเครียดความกดดันและความวิตกกังวลได้3ครับคุณภาพด้านเทคนิคทุกคนเนี่ยต้องฝึกซ้อมเทคนิคต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวอลเลย์บอลและคุณภาพด้านแท็กติกด้วยนะครับการที่จะเอาชนะคู่แข่งได้เนี่ยจะต้องทำยังไงการเล่นเป็นทีมครับตนเองเชื่อว่าความมุ่งมั่นความตั้งใจและความทุ่มเท ของทุกคนเนี่ยจะนำไปสู่ความสำเร็จได้ในอนาคตสำหรับแฟนวอลเลย์บอลครับใครสนใจนะฮะเสื้อแข่งขันวอลเลย์บอลทีมชาติไทยที่เห็นอยู่เนี่ยมีทั้งหมด4สีครับน้ำเงินดำขาวแล้วก็แดงนะฮะมีทุกไซส์เลยนะฮะตั้งแต่ไซส์เล็กไปถึงคนไซส์ใหญ่อย่าง 3XL ราคาแค่790 บาทครับมีจำหน่ายที่ร้าน Grand Sport Shop สาขาหัวหมากครับรามคำแหงปทุมวันแล้วก็นวมินทร์ Grand Sport Shop ออนไลน์นะสั่งซื้อออนไลน์ได้ด้วยนะสามารถสั่งซื้อได้นะครับ
ครับ เราก็สมควรจะใส่เนาะ นะครับ
ส่งให้ประจำ Grand Sport เนี่ยน่ารักมาก
นะ